สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาเยี่ยมชมข้าวนะครับ หลังจากที่ทำมา หลายเดือนนะครับ ตั้งแต่พฤษภาเริ่มเริ่มหยอดนาหยอด อันนี้เป็นนาหยอดนะครับเนี่ย ก็ได้มีโอกาสได้มาทำคลิปให้ชมน้ำก็เริ่มมีมาบ้างนะครับ ฝนตกให้นะครับ น้ำฝน อันนี้ใส่ปุ๋ยรอบหนึ่งแล้วนะครับเนี่ยวันนี้จะพามาเยี่ยมชม ครับ ปีนี้ค่อนข้างจะจะงาม งาม งามหน่อย ว่าปีที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้ข้าวเลยนะครับ ตรงนี้ก็หญ้าคะนาก็เพิ่งตัดเสร็จนะครับเนี่ย ไม่ได้พามาชมสักทีนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเกษตรวันหยุดนะครับวันธรรมดาก็ไปทำงานประจำครับหลังจากเวลาเลิกงานก็มาดูข้าว ตอนนี้ตอนเช้าๆนะครับวันนี้เป็นวันหยุดวันนี้ไม่ได้ขึ้นเวร มีโอกาสมาทำคลิปให้พี่น้องชมกันครับ ไม่รู้แถวอื่นเป็นยังไงบ้างครับข้าว อันนี้เป็นข้าวหยอดนะครับเนี่ย ข้าวนาหยอด แปลงนี้สิบเอ็ดไร่ครับแปลงสิบเอ็ดไร่ อีกแปลงนั้นยี่สิบไร่นะครับอันนั้นยังไม่ทันได้ถ่ายให้ดูกัน บางบางบาง ตรงนี้จะเป็นหญ้าครับมัน หญ้าขึ้นเยอะมากผมใช้วิธีการตัด นะครับ พอตัดเสร็จเหลือแต่ข้าวขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ไงครับที่ผมตัด เอามากองไว้ตรงนี้ หญ้าตรงไหนเป็นหญ้าผมก็ตัดออกมันก็จะเหลือแต่ข้าวนะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง อันนี้เป็นตรงนี้เป็นข้าวกขสิบห้า ข้าวกขสิบห้านะครับผมทำสองอย่าง มีข้าวมะลิร้อยห้ากับกขสิบห้า หญ้าก็ค่อนข้างจะ เยอะเยอะเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงต้นปีช่วงทำใหม่ๆมัน ไม่มีฝนตกเลยครับ ก็เลยเยอะ จะสังเกตได้ว่าเห็นไหมครับหญ้า แต่ว่ามันออกดอกแล้ว ครับไม่ต้องทำอะไรมัน เห็นไหมครับสวยไหมครับพี่น้อง บรรยากาศเช้าๆปีที่แล้วนี่แล้งครับแล้งแล้งมากแล้งจนไม่มีน้ำไม่มีข้าวเลยครับปีที่แล้ว ปีนี้ดีหน่อยครับฝนตกบ่อย ข้าวก็เริ่ม ต้นกลมแล้วนะครับต้นกลมแล้วเตรียมตัวแล้วครับ นี่ครับ ทำเองดูแลเองนะครับ ขายเองกินเอง ครับ อันนี้จะเป็นกขสิบห้า เป็นข้าวกขสิบห้า นี่ครับตรงไหนที่มัน หญ้าขึ้นก็จะเป็นลักษณะนี้ครับเพราะแถวนี้มันเป็นนาโคก กับพื้นที่โคกพื้นที่สูงเป็นนาขั้นบันไดครับคนละระดับ พอเวลาน้ำ ขังมันก็ขังได้ไม่นานมันก็แห้ง มันจะแห้งเร็วหน่อยเพราะมัน มันคนละพื้นที่กันเลยครับสูง ส่วนนี้จะเป็นข้าว ข้าวมะลิร้อยห้านะปนหญ้านิดนึงนะครับไม่นิดนึงนะครับเยอะมาก นี่นะครับ อันนี้ผมหว่านก่อน ผมหยอดก่อน แถวนี้นะครับ จัดก่อนเพื่อนเพื่อนนาข้างเคียงแถวนี้ มันก็เลย งามกว่าเขาหน่อย อันนี้เจ้าติดกันนะครับอันนี้เขาทำทีหลังครับก็เลย ไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่หญ้าจะเยอะนะครับแตกต่างไหมครับ นี่นะครับ ผมใช้เวลาตัดหญ้าสามวันนะครับเนี่ย หญ้าสูงมาก กว่าจะเสร็จนะครับ <coughs> นี่ครับสวยไหมครับบรรยากาศตอนเช้า เช้าวันที่สาม กับตอนเช้ามีหมอกด้วยครับเนี่ย มีหมอกด้วย ข้าวนาหยอดนะครับ ที่ที่ผมนำเสนอไปตั้งแต่ต้นที่น้องมิวสิกพาชมนะครับ ตอนนี้มันโตแล้วครับ หญ้าที่มันเกิดก่อนมันก็ เริ่มแก่นะครับ มันก็ตายไปแต่ข้าวเราอายุ อายุเยอะกว่าหญ้ามันก็จะขึ้นมาแทนข้าว นะครับ ก็ไม่ได้ถือว่า ก็ไม่ได้ว่าดีร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรนะครับของผม แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ดี ดีกว่าไม่มีครับ เช้าก็ต้องมาทุกวันนะครับถ้าไม่มาดูก็น้ำเป็นเป็นนาโคกนาสูงนะครับมัน มันก็จะรั่ว นะครับ ก็อาจจะมีสูงสูงต่ำๆบ้าง ไหมครับ นี่คือเก้ากขสิบห้า นี่ไงครับ ถ้าไม่ตัดหญ้าเนี่ยดูไม่ได้ครับ ต้องมาดู รั่วบ่อยครับเพราะว่ามันเป็น นา ป่ารก หนูมันก็เจาะ เจาะคันนาทำให้เป็นรู รั่ว นี่ครับ ก็ทั้งหญ้าบ้างอะไรบ้างครับ แต่ไม่เป็นไรครับเราใช้รถเกี่ยว ยังไงครับ นี่ครับ ปีนี้ก็ ถือว่าดี ดีกว่าทุกๆปี บางพื้นที่ก็ไม่มีน้ำนะครับ ใกล้ๆกันอำเภอติดกันใกล้เคียงกันนี่ไม่ถึง สิบกิโลก็ไม่มีน้ำนะครับฝนปีนี้มันตกเป็น เป็นบางที่ กับ ไงตกก็จะตกอยู่นั่นแหละครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวมะลิร้อยห้า เป็นข้าวที่ข้าวพันธุ์ ข้าวพันธุ์ที่เขาแจกนะครับ ได้สามถุง นี่ครับ รั่วทุกวันต้องขุดทุกวัน เห็นไหมครับเนี่ย รั่ว มันเป็นดินทรายครับรั่ว ฝั่งขวามือจะเป็นมะลิร้อยห้านะครับฝั่งซ้ายจะเป็นกขสิบห้า ผมว่านามัน มันไม่เท่ากันผมก็เลยเอาข้าวอายุน้อยมาหว่าน กลัวมันไม่ทันน้ำครับ ยังไงบ้างครับ บรรยากาศดีครับตอนเช้า มีหมอก ยังไงก็ฝากช่องลูกทุ่งบ้านนอกด้วยนะครับ ช่องน้อยๆนะครับผู้ติดตามก็ยังไม่เยอะนะครับ ฝาก ซับสไครบ์ด้วยนะครับ ฝึกทำ ช่องนะครับ มาหลายเดือนแล้ว แต่ยังไม่มีคน กดไลค์เยอะเลย ยังไงขอพี่น้อง กดติดตามด้วยนะครับ อันนี้เป็นข้าวกขสิบห้านะครับ ผมหว่านไว้อันนี้ผมทดลองหว่าน หว่านแบบ ปั่นแล้วก็ หว่านจมโคลนนะครับ ก็เกิดดีนะครับนี่ หว่านจมน้ำ สำหรับแปลงนี้นี่ เมื่อก่อนเนี่ยเป็นหญ้าเยอะมาก ผมใช้เครื่องตัดหญ้า ตัดนะครับเนี่ย ใช้เครื่องตัดหญ้าตัด หญ้าหายไปแล้วนะครับ นี่ครับมีแต่ข้าว นะครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ด้วยนะครับ นะครับ คลิปนี้ก็ ไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ